สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เสียงดังสั่นๆเลยตอนนี้นะครับ <laughs> เราต้องทำลายฐาน autobot นะครับทำลายพวก autobot ที่อยู่ตรงนั้นแถวนั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราต้องไปที่ประตู of Kaon นะครับ ซึ่ง part นี้ก็มีเป็น chapter ที่มีชื่อว่า Gate of Kaon นั่นเองนะครับ จิ้วจิ้วพ่อง ดังชิบหาย มีอะไรน่าใช้บ้างวะ คือไม่รู้ว่าตอนที่เปิดกล่องไปอ่ะมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ว่า Pulsar Laser เนี่ยผมยังเปิดกล่องไม่ได้ไง คือมันเลเวลไหนไม่รู้อ่ะ Gear Shader ใช้นี่ดีกว่า โอเค อันนี้เป็นปืนช็อต Subsonic Part Blaster ดีนะครับ Part Blaster เป็นปืนที่ยิงแรงมากนะฮะยิงนัดเดียวถ้าตายเลยนะครับ โอเค เอา Assault Rifle ไปเนี่ยแหละ ไปลุย เอา shockwave ให้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย Photon Blaster Rifle อุ้ยเชี่ย
You Decepticons aren't worth the effort.
Destroy 3อันโดยที่มัน detect เราไม่เจอ โอ้ยากนะ detect เราไม่เจอด้วย
We're gonna feed you that gun.
เอื้อ แม่งไม่ได้แล้ว <laughs> นี่แหละปืนดีสุดแล้ว
Trash pile. My spot there, you're gone.
เอื้อ มีเลือดด้วยนะครับแสดงเลือดด้วยปืนนี้เจ๋งตรงนี้แหละ อุ้ยเชี่ย โอ้มาเยอะ
Around here somewhere. You scrap beating Rusty.
เอื้อ มึงตาย โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน ต้องความจริงมันเป็น quest นะแต่ว่า เอื้อ ฮัลโหลค่าง่ายอย่างนี้ก็ไม่บอกวะ นี่ปืนอะไรอะ Scatter Buster โอ้ยไม่เอา กากมาก Scatter Buster เป็นปืนยิงกระจายระยะใกล้นะครับซึ่งความระยำนี่ชั้นหนึ่งเลย
Decepticons in proximity.
เชี่ยอะไรเนี่ย
The only thing you're gonna leave behind is a skid mark.
โอ้ my god ใจเย็นๆเออ
Closing the deal.
เอื้อ เอื้อ
Come back here.
วู้ฮู้
Come on, you walking
shockwave มึงไปไหนวะ
pile.
โอ้ my god my god เลือดฉันเกาะฉัน shockwave มึงทำอะไรเนี่ย เออตายโอเค อ่ะไปต่อ โอเคโอ้ยยาวเลยว่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้ยชีวิต อู้ หู ทีเดียวระเบิดตายห่าเลยสุดยอดไปเลยครับผม มา เชียร์มันมองไม่เห็นกูวะ วู้ฮู้ฮู้
Done and done. Swindle, Autobots are closing in on my position.
เรียบร้อย แล้ว
I need support.
สวินเดน autobot เข้าใกล้มาแล้วฉันต้องการ support shockwave ไม่ใช่
Got promoted.
โอเค support shockwave
It doesn't make pure sense to me.
ยังไง support มันยังไง
Nothing I did except my
อุ้ยเชี่ยรถชน
line needed holding, so I got the bots together. Only help
โอ้ my god
It's a strange world.
move to shockwave location โอเค
Get rewarded for doing what you signed up to do.
Hello shockwave I'm coming
Any other would have done if they'd been there.
กูซิ่งอยู่
Though I suppose I'm not sure it's
Grenade flying!
promoted.
โอ้ my god เออ
I got new set of duties.
วู้ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้
Things best left to others, I'd say.
ฮู้
Leading's all well and good when the ordnance is flying and everyone just needs a slap on the surface to get moving.
ไป shockwave โอเคครับ ผมจริงๆกูทำไมล่ะ
It's a whole other thing to keep the bots' morale up after.
Identify you by your serial number.
Lost a lot of good soldiers today.
มึงอะไรเรา
Maybe that
เออ
promotion than anything else.
ร้องเป็นหมาหลงเลย วู้ฮู้ฮู้ ว้า อะไรล่ะมึงอะ วู้ฮู้ฮู้โอเคเฉือนไม่ดิ เฉือนไม่ดิครับ โอ้เฉือนครับผมเฮ้ย เชียร์ละมึง ไททันใหม่แล้วครับ โอ้แล้วอย่างดังอ่ะ โอ้ยเชียร์เดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้ shockwave มึงเฮีย โอ้ยเฮียแรงมาก โอ้โห เดี๋ยว
Got him right out, didn't I?
แม่งยิงแรงมาก
Not on my watch, bots! Hey, blast off! How about that air support?
Be more polite, Swindle.
ต้องการ support ด่วนนะครับ
I only destroy Autobots by choice, not by command.
มาดิวะ แลกกันแลกกันกับกูนี่
Blast off. Air support, now!
Hey, Shockwave!
Air support อยู่ไหน
I didn't know you were listening. I'm swooping in now.
เออวู้ฮู้ ฮู้
There are no more. You're clear.
มาอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยเอาอ๋อนึกว่ามาอีก ที่แท้หมดนะครับ หมดฤทธิ์แล้วก็บอกนี้ฮิ โอเคปืนนี้มันเป็นปืนชิ่งนะครับซึ่งก็ ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันไม่ได้ระเบิดกระจาย
The Autobots are between us and the gates.
โอ้โหเอเนจอนโอ้โหสุดยอด
Swindle, you know what to do.
ซุนเดิลคุณรู้คุณต้องทำยังไงทำยังไงล่ะ คุณต้องทำยังไงล่ะ เอื้อ เอื้อจ้าขาขาดเลยมึง นี่ไงมันเป็นกงจักรนะครับอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
Times like these, I wish Starscream hadn't freed us from the Decepticon brig. You Combaticons do like to gripe incessantly. Give me a moment's silence.
โอเคขอเวลานี้แป๊บหนึ่งนะ เปิดแล้วเว้ย อ่ะโอ้โหตัวแรง
Shockwave! We got unwanted guests! Then get rid of them while I bring down the barrier.
shockwave แล้วเดี๋ยวกูต้องทำยังไงเนี่ย
There's the Decepticon!
โอ้ยเชี่ย โอ้โห ว้าว ดีนะกูแปลงรถไว้นะครับปืนเมื่อกี้ปืน proton rifle เหมาะสำหรับการยิงไกลอย่างเดียวนะไม่เหมาะสำหรับการ ระยะใกล้ๆนะครับ โอ้ย checkpoint แล้ว
Where's the profit? I mean, fight!
นี่ปืนอะไร subsonic โอเค วู้ เฮ้ยเดี๋ยว ดูจากความเหมาะสมแล้วไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาปืนกงจักรนะครับในการสู้รบเพราะว่ามันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเดี่ยว ความจริงก็เหมาะกับการใช้ ไอ้นี่ต่อนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะคือมันตอนนี้มันมี gearbox ที่ level up อ่ะ เปิดจ้า ได้อะไร Heal Beam ได้จากตัวละคร เปิดอีก มาครับปืน อะไรอ่ะ อ๋อได้อัปเกรด ยังไม่ได้ปืนใหม่เลยนะตอนนี้ ยังมีอีกกล่องเว้ย โอ้ย slingshot ชอบมาก ขอบอก ชอบที่สุดแล้วนี่ โอเค ไม่ต้องคิดมาก เปลี่ยน slingshot ครับผม ชอบมากตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ ภาคนี้ก็ ไอ Activision ขี้เกียจมากนะครับ ทำการยกโค้ดภาคที่แล้วมาใช้หมดเลยนะฮะ
You're just walking spare parts, you know that?
เชียร์ แม่งหลบ ไปทางไหนวะ ทางนั้นเหรอ ออนสลักอยู่นั่น ออนสลัก
Swindle, take down that Titan.
โอเค ไท ทัน Gate of Chaos
I knew that's what you were gonna say.
อยู่ไหน
Blast off, oh favorite brother of mine.
อยู่นั่นเหรอ โอเค เราต้องไปสนับสนุนเพื่อนนะ ครับผม
Use some more air support here.
I'm still multiple nanoclicks from your position.
air support อยู่ไหนล่ะ วะ
You're on your own for now.
Wonderful.
Wonderful
They're gonna have to bury what's left of you in an oil tank. Decepticon!
ไอเชี่ยเยอะเยอะ เออ สองนัด สามนัดจ้ะ 1 2 3 4 5 วู้ฮู้
Look at all those spare parts!
6 7ตายยัง มึงตายยากจังวะ วู้ วู้ฮู้ฮู้
Oh yeah, another satisfied customer.
ฮู้เย่ นั่นปืนอะไรเอ่ย
Change form and come fight.
Well done.
โอ้ยโดนไม่ได้
Shockwave.
Move to onslaught location
Blast off, where are you? Almost there.
Time is money, you know.
ง่วงไงล่ะ เอื้อ นี่ครับ ชอบมาก เอื้อ เออ
I can't get anything done like this.
วู้ฮู้ โอ้เชี่ย กูบุกไม่ดูเลือดเลยนะครับ เชี่ยเอ้ย มาใหม่มาใหม่มาใหม่ พยายามลุยดูเลือดนิดนึงนะครับผมนะฮะ คุณ guardian นะครับ ปะ โอเค ไปลุย
You forget how to aim? Stand up, I'll explain it to you.
ไอเชี่ยมึงก็กวนตีน
Swindle,
กวนตีน นะ
take down that Titan.
I knew that's what you were gonna say.
จัดการไททันหน่อย
Blast off, oh favorite brother of mine.
โอเค ได้เลยครับผม
I could use some more air support here.
1 2 3 4 5 6 7 8 9มีลูกหลงด้วยวะ
I'm still multiple nanoclicks from your position. You're on your own for now.
Wonderful.
1 2วู้ว้าว ตายตายเร็วดิวะ เออวู้ฮู้
Oh yeah, another satisfied customer.
I've seen metal
Well done, Swindle.
โอเค move to onslaught location
Chuck. Advance. Blackout, where are you?
เอื้อโดนช็อต
There. Time is money, you know.
เออ นั่นแหละ
Bet that left a big dent.
วู้ฮู้ ไปก่อนละ ชนแม่งเลย โอเค โอเค มีตัวช่วยแล้ว ไปทางไหนวะ เฮ้ย มันเยอะไปเปล่าวะ
The only thing you're gonna leave behind is skid marks.
โอ้โห ยิงไปยิงไปยิงไป เยอะมาก เยอะมาก อ๋อ โอเค ทางนั้น ทางนั้น ทางนั้น
Trash pile.
มึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องซิ่งแล้วแหละ
Look at all those spare parts!
ไปแล้วเว้ย อึ๊บ วู้ฮู้ โอเคฮะ เยี่ยม
You're nothing but an empty hull.
ว้าว เรามาครบแล้วนะฮะ มานี่ มานี่ หมาย ถึงกู้ไปนั่น
We're here, Onslaught! Better late than never.
โอเคมาแล้ว SS support ของเรา
Cut the chatter, Combaticons, and combine into Bruticus!
จัดการรวมร่างเป็นบูติคัส เย้ มาแล้วเว้ยเฮ้ย วู้ บังไค 2ส่วน 3ส่วนครับผม <laughs> วู้ฮู้ I am Bruticus ใครหานท้าไฟ
Bruticus online!
บูติคัสออนไลน์ โอ้ยแค่ตัวโหดมาอีกแล้วครับผม
Spare part, you know that?
Show no mercy, Bruticus! Bring down the bridges!
โอ้โห มึงตาย บังไคเอื้อ มาดิวะ เอื้อ อะไรเล่า เอื้อครับผม ไอ้พวกแมลงเม่าตัวจิ้วตัวจ้อย มาหารทาสู้บูติคัส วู้ฮู้ โอ้โหเรื่องเยอะ เยอะไปแล้ว ว้าว เออแหละ
Hang tight! I'm on the move!
มา กูต้องการหน่อยละ เดี๋ยวจะตายห่าเอา ไปเลย แมกนัม ลงจากสะพานมาสิครับผม นั่นแหละครับ เรียบร้อยหนึ่งดอก
Clear them from the gates!
เอาละต่อไป Defense Gate ไททันไททัน สวัสดีคุณไททัน คุณไททันสวัสดี ต่อยมาสัตว์เออว้าวเอื้อ บังไค
You know what to do.
อะไรเล่าฮะ ห่วงอะไรเล่า
This makes me angry.
เอื้อต่อยเปล่ามึงเฮฟวีเวทเหรอมึงเฮฟวีเวทเหรอ มึงเฮฟวีเวทกับกูเหรอ มึงเฮฟวีเวท เชี่ยเรื่องเยอะ มึงเฮฟวีเวทมึงเฮฟวีเวท มึงเฮฟวีเวท อะไรนักหนาวะ หูเยอะเยอะเยอะ ตายไปซะ วู้ฮู้ โอ้ยเลือดเลือดเลือด งวงไงหรอฮะ เชี่ยงแม่งเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว Defense Gate of Chaos ตอนนี้เราต้องรอให้พวกเราเนี่ยกำลังทำการ พิจารณาสิ่งดีๆก่อนนะครับ ฉันเห็นนะ บังไค เอื้อ งวงไงหรอวะต่อยแม่งปิว ต่อยมาคลาส คุยคุยเอื้อ
Bruticus, destroy them. Destroy them all.
ทำลายมันให้หมดทำลายมันให้หมด รับทราบครับผมเอื้อ วู้ฮู้ มาดิวะ ต่อยมันตัดต่อยเปล่าต่อยเปล่าวู้ฮู้ มึงตายไปแล้วนั่นน่ะ ตายไป วู้ฮู้
Army?
ช็อตไปดิวะ เฮ้ยแม่งเรียกของหนักมา เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึง เรียกมาทำไม มาทำไม มาทำไมเอื้อวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
Yes.
มึง
Are your
อะไร วะ
make any difference?
เฮ้ยต่อยกูเหรอ เออ มึงต่อยกูเหรอ ทำไมมันเยอะจังวะ เยอะชิบหายเลยพี่น้องพ้องฝูง เยอะนักเยอะนักใช่ไหม เอื้อ
That won't make any difference.
ตีไปดิวะ ควงไปดิ ควงไปดิวะว้าวเอื้อ โอเค move inside the gate เรียบร้อยแล้ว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  มึงมาทำไม วู้ วู้ โอ้ยความมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เฮ้ย Cliffjumper ยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย
One big blast coming up.
โอเคระเบิดอันใหญ่มาเลย เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะ เฮ้ย บุริคัต หยุดนะ เชี่ยแม่งฟางระเบิด อือหือ ยังไง โอ้ Cliffjumper เรา เป็นผุยไปเลย เชี่ยยังกับกันดั้มอ่ะ
Look what Bruticus finds.
ดูสิว่าบูติคัตเจออะไรเนี่ย Cliffjumper
Stand down now, or else.
ยืนอยู่เฉยๆนะตรงนั้นแหละ
Autobots,
autobot
hold your fire.
หยุดยิงก่อน
Shockwave, you got what you want, dig? You
shockwave คุณก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ
stop shooting, so let Cliffjumper go.
เอา Cliffjumper มานี่นะ หุ่นเหรอ ชิบหายละ Optimus
I read you, Jazz. What is the situation?
ฉันได้ยินแล้วแจ๊ด ยังไงบ้าง
Screwed up. They made it into Kaon with the Dark Spark.
Gate of พวก decepticon เข้า Gate of Kaon ไปแล้วพร้อมกับเอาตัว Cliffjumper ไปด้วย เราจะเอาไปเอาตัวเขาคืนมา เยสโดน Cliffjumper โดนจับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ บูติคัตโอ้โหเป็นการเล่นที่มันนะครับเล่นกี่รอบก็ยังมันอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ที่ผมรอคอยคือกิมล็อกนะฮะกิมล็อกจะมาในช่วง part ท้ายๆนะครับเพราะฉะนั้นติดตามชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยแน่นอนนะฮะ
Kokalar, Megatron's fortress.
Yeah, he always was modest.
โอเคนั่นคือฐานทัพ megatron
This road will take us to a side entrance.
ว้าวเราอยู่ในทางเข้าทางที่จะ
Once inside, we find and destroy the Dark Spark.
สู่ ฐานทัพของ megatron แล้วตอนนี้
And Cliffjumper?
เราต้องหา Dark Spark แล้วก็ทำลายให้ได้
We will do everything we can for Cliffjumper. With luck,
โอเคเราต้องช่วย Cliffjumper มาให้ได้
he is still alive.
Been a long time since we've seen any luck, Optimus.
วู้
Then we are long overdue.
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter ต่อไปนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงจะช่วย Cliffjumper มาได้หรือไม่และจัดการพวก decepticon หรือเปล่านะครับแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บอีอี bye